กล้อง2ตัวข้อมูลสำคัญนาทีที่สั่งยิงยังกู้ไม่ได้ที่เหลือก็เห็นได้ชัดเจนใครช่วยให้ใครหนีเกาะติดความคืบหน้าคดีกำนันนกในส่วนในการกู้เฟียฟอร์มกล้องวงจรปิดในบ้านกำนันนกคืนนั้นงานเลี้ยงเกิดเหตุสนั่นดับสารวัตรแบงค์และพันตำรวจธีรกรสายบัวโดยในงานนั้นก็ถือมีคนทั้งสิ้นถึง55คนพบตำรวจถึง28นายผลเรือนใน27คนโดยซึ่งในการคาดว่าเตรียมจะมีหมายจับและเพิ่มเติมหลังจากในการแถลงข่าวเรื่องกรณีกล้องวงจรปิดโดยยกกล้องวงจรปิดทั้งหมด15ตัวสามารถกู้ได้เพียง13ตัวอีกสภาพชัดเจนจับภาพได้ชัดเจน 100% และส่วนกล้องวงจรที่ปิดในอีก2ตัวนั้นซึ่งก็เป็นข้อมูลสำคัญโดยจะต้องเป็นช่วงเวลาในคำสั่งในการกำนันนกหรือสั่งให้การและหน่องท่าผาและลั่นไกหาถึงสารวัตรแบงค์โดยนายหน่องนั้นถึงต้องเดินหยิบปืนที่รถและซึ่งก็กล้องนั้นก็ตรวจสอบจุดนี้และในระหว่างในการกู้แพลตฟอร์มนั้นคาดว่าจะต้องรออีกสัก 15 กันยายน 2566 นี้เบื้องต้นมีรายละเอียดและเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์กรณีในวงจรปิดที่ถูกกู้ได้แล้วอาจจะเห็นได้ชัดเจนว่าใครบ้างที่อยู่ในกับสารวัตรแบงค์ที่ส่งไปโรงพยาบาลและใครที่วิ่งหนีกระจุนกระจายใครที่บอกว่าไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยงกำนันนกแต่ภาพบางกล้องวงจรปิดนั้นจับภาพได้ชัดเจนเห็นอยู่ในวันเกิดเหตุทางนี้พันตำรวจสุรเชษฐ์ที่พักทานั้นก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าในส่วนในการกล้องวงจรปิดนั้นมีหลักฐานตร.ที่ได้กู้ไฟหมดแล้วและได้หลักฐานครบแล้วชัดเจน 100% โดยก็บิ๊กโจ้นั้นก็เดินทางไปที่ประชุมและตำรวจและกู้ภาพ7และที่แถลงข่าวในเวลาประมาณ 20:00 น.และวันที่ 14 กันยายนนี้